กรมทางหลวงได้จัดทำแผนพัฒนาทางหลวง โดยกำหนดตามทิศทางของการพัฒนาระบบคมนาคม และขนส่งของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแต่ละฉบับมาตามลำดับ ทางหลวงหมายเลข สามสิบเจ็ด หรือทางหลวงเลี่ยงเมืองชะอำและหัวหิน ปัจจุบันเป็นทางหลวง สี่ ช่องจราจร เป็นอีกหนึ่งในแผนการพัฒนาทางหลวงที่เชื่อมโยงการเดินทางระหว่างภาคกลางและภาคใต้ ซึ่งในปัจจุบันเกิดปัญหาการจราจรติดขัด และความไม่สะดวกในการเดินทาง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการสำรวจและออกแบบเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรบนเส้นทางดังกล่าว กรมทางหลวงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ประกอบด้วย บริษัทเทสโก้จำกัด บริษัท เอ ยี่สิบเอ็ด คอนซัลแทนท์จำกัด บริษัท ที อี ซี คอนซัลแทนท์จำกัด ให้ดำเนินการศึกษาเพื่อพัฒนาโครงการให้มีความสมบูรณ์ทางด้านวิศวกรรม สอดคล้องกับสภาพการจราจร สภาพสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ และสังคม โดยมีวัตถุประสงค์ของการศึกษาดังนี้ หนึ่ง เพื่อดำเนินการสำรวจและออกแบบรายละเอียดเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข สามสิบเจ็ด สอง เพื่อประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นที่อาจจะเกิดขึ้นพร้อมทั้งเสนอมาตรการป้องกัน แก้ไข และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม เสนอมาตรการติดตาม ตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม และเสนอแผนการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ สาม เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนรับรู้ข้อมูลข่าวสาร และมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น สะท้อนสภาพปัญหา และเสนอแนวทางแก้ไข เพื่อกรมทางหลวงจะได้นำมาพิจารณาประกอบการพัฒนาโครงการต่อไป พื้นที่ศึกษาโครงการจะพัฒนาตามแนวทางหลวงหมายเลข สามสิบเจ็ด หรือทางหลวงเลี่ยงเมืองชะอำและหัวหิน โดยพื้นที่ศึกษามีจุดเริ่มต้นโครงการที่กม ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ จากนั้นแนวเส้นทางจะผ่านแยกห้วยตะแปด แยกช้างแทงกระจาด มหาวิทยาลัยศิลปากร ที่ว่าการอำเภอหัวหิน แยกหนองไผ่ และบรรจบถนนเพชรเกษม บริเวณแยกวังยาว ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดโครงการ บริเวณกม สี่สิบเจ็ดบวกสามสี่แปดจุดสองหกศูนย์ รวมระยะทาง สี่สิบเจ็ดจุดสามสี่แปด กิโลเมตร พื้นที่ศึกษาครอบคลุมพื้นที่ สอง จังหวัด สาม อำเภอ ได้แก่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี อำเภอหัวหิน และอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แนวความคิดการพัฒนาโครงการ ควรจะพัฒนาโครงการให้รองรับปริมาณจราจรได้อย่างน้อย ยี่สิบ ปี ด้วยความสะดวกและปลอดภัย โดยกรมทางหลวงจะขยายผิวจราจรทางหลวงจาก สี่ ช่องจราจร เป็นทางหลวง หก ช่องจราจร ตลอดเส้นทางระยะทาง สี่สิบเจ็ดจุดสามสี่แปด กิโลเมตร พร้อมทั้งปรับปรุงทางแยกแบบทางแยกระดับราบ และทางแยกแบบสัญญาณไฟจราจร เป็นทางแยกต่างระดับ รวม หก ทางแยก ได้แก่ หนึ่ง ทางแยกต่างระดับถนนเลียบคลองชลประทาน สอง ทางแยกต่างระดับห้วยตะแปด สาม ทางแยกต่างระดับช้างแทงกระจาด สี่ ทางแยกต่างระดับมหาวิทยาลัยศิลปากร ห้า ทางแยกต่างระดับที่ว่าการอำเภอหัวหิน และ หก ทางแยกต่างระดับหนองไผ่ นอกจากนี้จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการสัญจรของการจราจรท้องถิ่นใหม่ตลอดเส้นทาง จากเดิมเป็นรูปแบบจุดกลับรถระดับราบจำนวน แปด แห่ง จะพัฒนาให้เป็นจุดกลับรถแบบต่างระดับและเพิ่มจำนวนเป็น สิบสี่ แห่ง โดยจุดกลับรถประกอบด้วย จุดกลับรถแบบลอดใต้สะพานข้ามคลอง สาม แห่ง และจุดกลับรถแบบสะพานบกที่จะก่อสร้างใหม่ สิบเอ็ด แห่ง นอกจากนี้ยังมีการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกและเพื่อสิ่งแวดล้อมดังต่อไปนี้ ออกแบบระบบระบายน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ออกแบบระบบไฟฟ้าส่องสว่างตลอดเส้นทางและในจุดที่สำคัญ เพิ่มเติมประกอบด้วย บริเวณทางแยกต่างระดับ และบริเวณจุดกลับรถ ติดตั้งป้ายจราจรป้ายบังคับให้ปฏิบัติตามกฎจราจรป้ายเตือนด้านความปลอดภัย และป้ายแนะนำด้านการท่องเที่ยวออกแบบอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยที่มีความจำเป็น เช่น ราวกันอันตรายบริเวณทางโค้ง ป้ายเตือนทางโค้ง ป้ายเตือนความเร็ว เป็นต้น การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม ได้ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น ไอ อี อี เพื่อเสนอแนะแนวทาง มาตรการป้องกัน และแก้ไข ผลกระทบสิ่งแวดล้อม สำรวจและตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมตลอดเส้นทางของโครงการ ซึ่งการศึกษามีพื้นที่ครอบคลุมระยะห่างจากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการ ข้างละ ห้าร้อย เมตร เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด การดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วม และการประชาสัมพันธ์เป็นกิจกรรมสำคัญ ที่ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาของโครงการในพื้นที่ศึกษา ได้มีส่วนรับทราบข้อมูลข่าวสาร แสดงความคิดเห็น และให้ข้อเสนอแนะต่อโครงการในวงกว้าง การเผยแพร่ข้อมูลด้วยแผ่นพับประชาสัมพันธ์ การปิดประกาศตามหน่วยงานราชการต่างๆ ในพื้นที่โครงการ ข้อมูลในเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก ในโครงการทางหลวงหมายเลข สามสิบเจ็ด สายเลี่ยงเมืองชะอำมาโดยตลอดนอกจากนี้ยังมีการเข้าพบเพื่อปรึกษาหารือผู้บริหารส่วนท้องถิ่น ตลอดจนการประชุมเพื่อชี้แจงข้อมูลข่าวสารของโครงการแก่ผู้บริหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะได้มีการจัดประชุมทั้งสิ้น ห้า ครั้ง คือการประชุมปฐมนิเทศโครงการสัมมนาครั้งที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การประชุมเพื่อชี้แจง และพิจารณาทางเลือกรูปแบบการปรับปรุงและแก้ไขปัญหาจราจรการประชุมกลุ่มย่อย ครั้งที่หนึ่ง วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม การประชุมเพื่อสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการปรับปรุงและขยายแนวเส้นทางที่เหมาะสมของโครงการสัมมนาครั้งที่สอง การประชุมเพื่อกำหนดมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นการประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่สอง และการประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการสัมมนาครั้งที่สาม ด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นของกรมทางหลวงในการเพิ่มประสิทธิภาพการเดินทาง การขนส่งสินค้าให้สัญจรไปมาได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย นับเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้โครงการสำรวจและออกแบบโครงการงานสำรวจและออกแบบปรับปรุงและแก้ไขปัญหาการจราจรบนทางหลวงหมายเลข สามสิบเจ็ด สายเลี่ยงเมืองชะอำ อันจะส่งผลดีต่อคุณภาพชีวิตและการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประชาชนในพื้นที่และภาพรวมของประเทศไทยสืบต่อไป